เอ้ยวันนี้ฉันจะมาร้องแชร์เพลงช่อย มาช่วยฟังกันสักหน่อยสักนิดนะคืองาน Chair is Share ที่กำลังจะเกิด เป็นงาน Arts Festival ที่เชียงใหม่ค่ะ ห้าถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ขอเชิญชวนน้องพี่มาร่วมแชร์นะ เราจะมีดนตรีและมีศิลปะ มีทั้งโยคะ งานผ้างานไม้ เครื่องดื่มของกินและนอนกลางเต็นท์และกิจกรรมมาร้องเล่นและมาแชร์ได้ ศิลปินหลายแขนงมากันทั่วหน้าเราร่วมมือกันมาสร้างงานใหญ่ มาร่วมสร้างเก้าอี้มีไว้ให้นั่ง แต่นั่งบ้างยืนบ้างแล้วก็แชร์ได้ ก็งาน Chair is Share Arts Festival มันอยู่ในกลางธรรมชาติที่ดีต่อใจ อยู่กลางหุบเขาที่แม่ริมวังห่าง มีน้ำตกมีลานกว้างมาตั้งแคมป์นอนได้ นอนได้แปดวันแปดคืนรีบซื้อบัตรให้เร็วรีแปดวันแปดคืนรีบซื้อบัตรให้เร็วรีจะได้ไปแชร์เก้าอี้กันไง เอชา เอชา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  น้อยแม่